สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสัน เอส เค ช่วยอีกแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งมาพร้อมกับรถ Nissan Almera นะคะ คันนี้เป็นรุ่น อี แอล ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้ตกแต่งให้ลูกค้าครบรอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเพิ่มจอ Android ให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ คันนี้นะคะตกแต่งให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใส่ชุดสเกิร์ต Maximus สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดสเกิร์ตชุดนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าเลือกเป็นชุดนี้กันเยอะมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงไฟตัดหมอกตรงนี้จะมีลายรังผึ้งสวยงามมากๆค่ะ ตรงกลางนะคะ จะมีคำว่า Maximus อยู่ตรงกลางค่ะสวยๆแบบนี้เลย คันนี้เป็นหน้าคันนี้เป็นไฟนะคะ เป็นไฟเป็นฮาโลเจนนะคะสำหรับรุ่น อี แอล ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูด้านข้างกันค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ คันนี้ล้อแม็กจะเป็นแม็กขอบสิบห้าที่มาจากโรงงานนะคะนำไปปัดเงาลาย two-tone แบบนี้ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็ทำให้ด้วยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะ ขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตามมาดูที่สเกิร์ตด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับสเกิร์ตรุ่นนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตัดด้วยสีแดงนะคะทำให้รถดูโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีคำว่า Maximus แบบนี้นะคะ คันนี้ตกแต่งติดฟิล์มให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ว่าจะบานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ หรือว่าจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ ติดกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีที่ฉลามนะคะ แถมให้ด้วยแบบนี้ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวตามมาดูด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ชุดนี้สปอยเลอร์นะคะ จะเป็นสปอยเลอร์แบบแนบแบบนี้นะคะ สวยงามไม่เทอะทะนะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็ไฟท้ายรุ่นนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็รมดำให้ด้วยทำให้รถดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็สำหรับสเกิร์ตด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับท่อสเตนเลสท่อคู่แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกสวยๆแบบนี้ ตรงกลาง diffuser นะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็มีคำว่า Maximus แบบนี้ให้นะคะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับชุดสเกิร์ตชุดนี้ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับภายห้องโดยสารนะคะเพิ่งยังเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ด้วย ติดหน้าจอ Android ให้ด้วย สวยงามแค่ไหนไปดูกันค่ะ มาดูที่ด้านในภายห้องโดยสารกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ อย่างที่เพิ่งบอกไปตอนต้นนะคะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเป็นเบาะผ้ามานะคะ เพิ่งเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าทั้งคันเลยค่ะ เปลี่ยนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้านะคะ เบาะหนังรอบคัน ที่พักเท้าแขนเปลี่ยนให้ค่ะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะทำให้ดูสวยงามดูสปอร์ตนะคะสำหรับชุดสีดำชุดนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆชอบสีไหนลายเบาะสามารถเลือกสีได้ด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้วค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะสำหรับจอนี้ค่ะ ดูหนังฟังเพลงได้สบายเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ยังมาพร้อมกับปุ่มกดสตาร์ทแบบนี้นะคะ กุญแจได้กุญแจ Intelligent กุญแจรีโมทสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ แอร์ยังเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น อี แอล รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ก็ได้รถสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ จองออนไลน์ได้ เพิ่งมีไฟแนนซ์นะคะ จัดส่งให้ถึงที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถสวยๆแบบนี้ให้ถึงบ้านค่ะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ ก็ส่งมอบรถที่จังหวัดเลยนะคะนำไปส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักพึ่งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่สอง สามเก้าเก้าสี่ นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ